สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะแน่นอนว่าที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมก็คือหนึ่งในสถานที่ที่จัดงานลอยกระทงอย่างยิ่งใหญ่ของจังหวัดสงขลานะคะเวลานึกถึงงานลอยกระทงทีไรเนี่ยชาวหาดใหญ่ก็จะนึกถึงที่นี่เลยนะคะแต่สวนสาธารณะในปีนี้ค่ะไม่ได้มีแต่งานลอยกระทงเท่านั้นเพราะว่าเทศบาลนครหาดใหญ่เขาพ่วงงานใหญ่มาอีกงานค่ะเรียกได้ว่าเป็นงานที่เหล่านักท่องเที่ยวสายมูรอคอยเลยทีเดียวกับงานที่มีชื่อว่าท่องเที่ยวสายมูหาดใหญ่มูเตลูครั้งที่สามนะคะก็ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่คึกคักมากทีเดียวนะคะเพราะว่าทั้งนักท่องเที่ยวที่พาเหรดกันมาลอยกระทงด้วยแล้วก็ถือโอกาสมาทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลค่ะเสริมความเป็นสิริมงคลในช่วงส่งท้ายปีกันนะคะเพราะว่างานนี้เนี่ยเขายกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากหลายๆสายค่ะมารวมกันอยู่ที่นี่องค์เล็กองค์ใหญ่ก็มากันพร้อมเพรียงนะคะไม่ว่าคุณจะศรัทธาในพระพุทธเทพสายจีนสายฮินดูก็มีมาให้คุณสักการะนะคะมีพิธีครอบเศียรครูนะคะพิธีลงณหน้าทองนะคะพิธีเจิมมือรับทรัพย์จากเกจิอาจารย์ชื่อดังนะรวมถึงมีพิธีสมโภชองค์อุปคุตค่ะพิธีสวดนพเคราะห์ปัดเป่าพยันอันตรายนะคะโดยพระอาจารย์เกิ้งนะคะสำนักสงฆ์ควนไม้บ้องค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชและพระอาจารย์หมีนะคะพร้อมคณะสงฆ์จากวัดห้วยหลาดนะคะรัตภูมิจังหวัดสงขลารวมถึงวันลอยกระทงเนี่ยก็ยังมีพิธีอาบแสงจันทร์เสริมพลังเสริมเสน่ห์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงอีกด้วยนะคะงานเขาก็จัดสามวันค่ะคุณผู้ชมก็มีวันลอยกระทงวันที่สิบห้านะคะวันที่สิบหกแล้วก็วันที่สิบเจ็ดนะคะนอกจากกิจกรรมต่างๆภายในงานแล้วค่ะคุณผู้ชมก็ยังมีฟรีคอนเสิร์ตนะคะศิลปินทั้งสามวันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวันไลฟ์นะคะ Only Monday นะคะเอกเหล็กโคนค่ะเล็กบูรพาแล้วก็ในคืนวันที่สิบเจ็ดวันสุดท้ายก็จะเป็นบอเบิลสามร้อยนะคะมีกิจกรรมให้ลุ้นรางวัลแล้วก็มีบูธที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวสายมูต่างๆในพื้นที่หาดใหญ่ด้วยนะคะก็ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวในช่วงวันลอยกระทงเนี่ยเยอะมากจริงๆนะคะคุณผู้ชมทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ยเดินกันแน่นไปหมดเลยนะคะจนแทบจะไหลตามไปนะคะเพราะว่าจริงๆชาวต่างชาติเองก็ชื่นชอบในเรื่องของการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่หาดใหญ่อยู่แล้วด้วยนะคะอย่างชาวมาเลนะคะบางส่วนก็ศรัทธาพระพรหมเป็นพิเศษก็จะมีพระพรหมมาให้สักการะด้วยนะคะไม่ต้องขึ้นไปถึงบนเขานะเจ้าแม่กวนอิมก็มีมาด้วยเหมือนกันนะคะพระพิฆเนศก็มีมาให้ไหว้ก็เลยเป็นที่สนใจมากๆทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเลยนะคะหลายคนก็อาจจะตั้งใจมาลอยกระทงนี่แหละนะคะคุณผู้ชมแต่พอเดินมาเห็นบูธสักยันต์ก็แวะมาสักยันต์ซะหน่อยนะคะแล้วก็มากันแน่นจนเหล่าอาจารย์เนี่ยแทบจะไม่ได้พักกันเลยสักกันมือระวิงเลยนะคะวันนี้ค่ะดิฉันก็มีบทสัมภาษณ์จากเจ้าของบูธต่างๆนะรวมถึงบรรยากาศนะคะของงานหาดใหญ่มูเตลูที่ต้องบอกว่าใครที่ไม่ได้มาในงานวันนี้เนี่ยพลาดมากจริงๆนะคะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะบูธของเราสำนักสักยันต์บ้านพรพระพรหมนะคะก็ได้เข้าร่วมในงานมูเตลูครั้งที่สามนี้ด้วยนะคะซึ่งในงานนะคะผู้คนให้ความสนใจอย่างคับคั่งค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยที่สนใจศาสตร์ศิลป์การสักยันต์อยู่แล้วและชาวต่างชาตินะคะที่เป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงอย่างเช่นชาวมาเลเซียสิงคโปร์นะคะก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะค่ะก็สำหรับองค์พระพิฆเนศของเรานะคะที่ได้นำมาร่วมในงานมูเตลูครั้งนี้นะคะก็เป็นองค์ประจำของสำนักบ้านพรพระพรหมค่ะซึ่งได้สร้างเสร็จเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมานะคะโดยอาจารย์ปุ๊พระพรหมนะคะและได้รับความเมตตานะคะจากท่านพระอาจารย์สุวรรณนะคะเจ้าอาวาสวัดน้ำน้อยนอกนะคะให้การเบิกเนตรสำหรับองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะซึ่งเราก็รู้ดีกันอยู่ว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะคะก็ผู้คนที่หลั่งไหลกันเข้ามาก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากมีการจุดธูปขอพรอขอ องค์พระพิฆเนศเป็นจำนวนมากค่ะ ค่ะแล้วก็จะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าถ้าวันนี้นะคะสำนักสักยันต์บ้านพรพระพรหมนะคะไม่ได้รับความร่วมมือจาก ศิษย์น้องศิษย์พี่ในที่ร่วมสำนักด้วยกันนะคะอย่างเช่นสำนักอาจารย์ดำตาไฟนะคะสำนักอาจารย์พยัคฆ์นะคะปู่เจ้าสมิงคาสมิงพายสำนักอาจารย์อาร์มพยัคฆ์สมิงคานะคะ แล้วก็สำนักอา อาจารย์บาสอาจารย์ปอหมูพริกแผ่นดินนะคะก็ทุกคนก็คือได้ร่วมกันออกบูธในงานครั้งนี้นะคะและสำนักหลักตั้งต้นเพื่อที่จะมาร่วมงานนี้นะคะก็คือสำนักบ้านพรพระพรหมนะคะซึ่งตั้งอยู่ถนนแสงสี เส้นโรงเรียนธิดานะคะใกล้ๆวัดปากน้ำค่ะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะท่านใดที่ร่วมพิธีในครั้งนี้เข้าร่วมสักยันต์ในครั้งนี้ไม่ทันนะคะก็สามารถติดต่อ ผ่านช่องทางต่างๆของสำนักบ้านพรพระพรหมนะคะหรือ ไปติดต่อโดยตรงได้ที่สำนักนะคะไปเจอกันได้ที่สำนักบ้านพรพระพรหมค่ะ
อันนี้จะเป็นงานมูเตลูนะคะ จะจัดเป็นครั้งที่ สาม รอบที่แล้วจัดในเมืองนะคะ แต่รอบนี้จัดในสวนค่ะ จะจัดพร้อมกับงานลอยกระทงนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยบรรยากาศในงานคือจะมีคนเยอะมากค่ะ จะมาลอยกระทงเยอะ แต่ประกอบด้วยว่างานนี้จะเป็นสายมูนะคะ ก็จะมีทั้งหินค่ะ เป็นเครื่องประดับ จะเสริมทั้งวันเกิดนะคะ แล้วก็ธาตุประจำวันเกิดค่ะ แล้วก็ส่วนปีชงจะบอกลูกค้าค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่จะแบบว่าคนไทยอะค่ะ จะมีความเชื่อในการใส่เพื่อเป็นมงคล จะเสริมเรื่องการงานโชคลาภความรักค่ะ ถ้าจุดเด่นของร้านพี่ก๊อฟเนาะร้านเครื่องเงินก็จะเป็นหินค่ะ ใส่ยังไงแบบไหนวันคุณอ่าวันเกิดลูกค้าแบบไหน เพราะว่าสายมูเนี่ยต้องดูวันเกิดและปีเกิดแต่ถ้าบางคนเหมือนอิสลามอะค่ะเขาจะไม่ดูเป็นสายมูนะ จะใส่แบบเป็นอัตลักษณ์คือความสวยงามมากกว่า เราสามารถผสมผสานกันไปได้ทั้งสองศาสนาค่ะ ใช่ค่ะร้านพี่ก๊อฟเครื่องเงินนะคะ จะขายประจำอยู่ที่ตลาดกิมหยงค่ะ และจะมีงานอีเวนต์ข้างนอกนะคะ สามารถตามได้อ่าจะมีงานเสียงตึงข้างนอกเนี่ยค่ะ ตามงานต่างๆอีเวนต์ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะอ่าติดต่อได้ทางอ่ามีไลน์ค่ะ Facebook นะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสอง นะคะ เก้าแปดหนึ่ง ค่ะ เจ็ดเก้าศูนย์เก้า ค่ะงั้นโทรมาก่อนนะ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ
ॐ जय पार्वती माता, मैया जय पार्वती माता।
คือจริงๆหาดใหญ่เราเนี่ยครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับวัฒนธรรม และก็ความเชื่อซึ่งเป็นพหุวัฒนธรรม รวมทั้งศาสนาไทยเขามีทั้งความเชื่อของไทยจีน แล้วก็มีมุสลิมเข้ามาด้วยนะครับ แต่ในในงานในงานนี้นะครับเราจะรวมรวมทั้งไทยพุทธ แล้วก็เป็นทางสายฮินดูครับ ทางผมก็ได้เชิญองค์เจ้าแม่ศรีมหาอุมาเทวีมาให้ประชาชนได้เคารพสักการะนะครับ ซึ่งองค์เจ้าแม่ศรีมหาอุมาเทวีองค์นี้เป็นปางพิเศษที่ ซึ่งเขาเรียกว่าแต่งองค์ท่านขึ้นมาเป็นปางที่ท่านอุ้มบุตรทั้งสองคน คือพระพิฆเนศและก็พระขันธกุมารครับ ซึ่งแสดงถึงความรักของแม่ที่มีต่อบุตรนะครับสำหรับพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะครับ ท่านก็คือเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เราสามารถขอพรได้ทุกเรื่องเลยนะครับ คือคือโดยเฉพาะปางนี้เป็นปางที่ที่อุ้มบุตรทั้งสองคนก็เหมือนกับแม่ที่รักลูกอะครับ ก็คือเราสามารถขอได้เรื่องการงาน ความรัก แล้วก็ทุกอย่างสุขภาพได้หมดเลยครับ ถ้าหลังจากงานนะครับจริงๆแล้วว่าที่ที่บ้านมีองค์ท่านประดิษฐานอยู่ ก็สามารถเข้าไปเข้าไปสักการะได้ แต่จริงๆงานจะจัดเป็นประจำทุกปีช่วงเดือนกรกฎาคมครับ จะมีงานแห่องค์เจ้าแม่รอบเมืองหาดใหญ่ปีละหนึ่งครั้งครับ
ब्रह्म सनातन देवी, ब्रह्म सनातन देवी, शुभ फल की दाता। ॐ जय पार्वती माता।